ครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับที่วางอยู่เป็นคันเบ็ด คันเบ็ดมาจากญี่ปุ่นครับ เป็นคันสไลด์นะเดี๋ยววัดความยาว ความความยาวก่อนสไลด์ ยาวอยู่ที่ ประมาณหกสิบเซนครับ นะครับก็สภาพดีซีดตรงนี้ เป็นโลหะนะครับ ความยาวอยู่ที่ เนี่ยครับสองเมตรสี่สิบเซนครับก็ ประมาณเท่าไหร่ประมาณแปดฟุตเนาะยาวแปดฟุต นะเดี๋ยวไล่ไปทีละข้อข้อ นี่นะสภาพริ้วรอยก็มีการใช้งาน ไกด์ตัวแรกครับไกด์ตัวแรกตัวนี้หลุดหายนะ เนี่ยครับ ตัวที่สอง ตัวที่สามครับ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้าครับ ห้าแล้วตอนนี้ตัวด้านปลายครับมีหกตัวครับไกด์ ก็สามารถหมุนปรับ ทิศทางได้ครับ ก็เวท เวทคันก็เวท อ่อนๆครับประมาณผมประมาณนะ ประมาณสักอ่า แปดสิบหกครับ อ่อนๆนะ ก็ ใครสนใจครับก็ ลอง ทักแชทเข้ามาสอบถามครับก็ขาย ขายตัวนี้ ขายสองร้อย สองร้อยห้าสิบบาทครับรวมส่งนะ ยาวแปดฟุตครับสองเมตรสี่สิบเซน สนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ